ลัคนาราศีกรกฎนะครับกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า วันจันทร์ที่1สิงหาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่7สิงหาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นจะทุ่มเทกับการทำอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นการเรียนบางอย่างเพิ่มเติมอาจจะเป็นการศึกษาหาความรู้บางอย่างเพิ่มเติม หรือกำลังขมักเขม้นในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันสำเร็จลุล่วงไปอย่างที่ใจต้องการ แต่ความสำเร็จหรือสิ่งที่จะได้มาตรงนี้นั้นคุณจำเป็นที่จะต้องปรึกษาหารือจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นไปได้ว่า น่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำช่องทางต่างๆที่ดีให้กับคุณได้ อย่างดีทีเดียว ด้วยเหตุผลของดวงดาวนะครับก็คือดาวพฤหัสที่เป็นเกษตราธิบดีนั้น ก็ได้โยกกับดาวอาทิตย์ โทษครับก็ได้ตีโกนกับดาวอาทิตย์เขาเรียกว่ามุม120องศา ตีโกนกันของดาวคู่มิตรตรงนี้ดาวอาทิตย์เองก็ทับลัคนาราศีกรกฎอยู่ตรงนี้ก็ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างมันสำเร็จได้ง่ายกว่าที่เราเองต้องการ อย่ากันนั้นเลย <laughs> นะครับ ดาวอาทิตย์ที่มาทับลัคนาราศีกรกฎนั้น ก็เป็นดาวอาทิตย์ที่มาจากเรือน นะครับการเงินเท่ากับดาวการเงินมาทับตัวดาวการเงินมาทับดวงก็เป็นสัปดาห์ที่การเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น คล่องตัวทีเดียว นะครับมีเงินมีทองเข้ามาจากหลายๆอย่าง แล้วก็ตัวคุณเองก็มีความรู้สึกสบายใจกับสิ่งรอบๆตัวมากยิ่งขึ้น นะคนเราพอการเงินการทองมันคล่องขึ้นมันก็มีความรู้สึกสบายใจนะมันก็เป็นเรื่องที่ถูกแล้วนะครับ แต่ดาวการเงินจริงๆเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเงินสดย่อยมีมาให้ใช้ตลอดแต่กลับต้องระวังไอ้การเผลอเรอในเรื่องการเงินหรือว่าการ control รายจ่ายได้ไม่ดีหรือว่าเผลอไปให้ใครหยิบยืมจนเสียหายนี่แหละครับเพราะว่าดาวการเงินเองนั้นถึงแม้ไปอยู่ในเรือนคู่ธาตุแต่ก็ไปอยู่ในเรือนวินาศด้วยก็คงจะต้องพึงระวังไว้เหมือนกันนะก็ติงและเตือนกันไว้แบบนี้ถึงแม้ว่าจะมีดาวพุธไปอยู่ในเรือนการเงินและได้ราชาโชคก็ตาม ไอ้ส่วนของคุณเนี่ยไม่มีปัญหาถ้าจะเสียเรื่องเสียราวจุกจิกยุ่งยากแม่งน่าจะมาจากคนอื่นนำความวุ่นวายมาให้ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นในสัปดาห์หน้านะครับเป็นไปได้ว่าใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะเคยนิยมชมชอบกันอยู่ถูกไมตรีกันอยู่แล้วคุยคุยไปแล้วห่างๆกันไป มีโอกาสจะติดต่อกลับมาก็ได้ นะ ฉะนั้นสัปดาห์หน้าจันทร์อังคารพุธช่วงนี้ลุยในเรื่องของงานอย่างมากพฤหัสการเงินจะดี วันศุกร์จะจุกจิกเรื่องบริวารเล็กน้อยเสาร์อาทิตย์ก็แฮปปี้ขึ้นก็ขอให้โชคดีนะสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล